วันนี้เรามาทำเมนู ลำไยลอยแก้วนะครับ พอน้ำ ใกล้เดือดได้ร้อนแล้วครับก็เอาน้ำตาลเทลงไปนะครับ ตาลทรายเทลงไป ตามด้วยเกลือเกลือหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชา ใส่ใบเตยด้วยนะครับน้ำใส่ใบเตยด้วย จะได้หอม เพิ่มความหอม เดี๋ยวชิมดูหน่อยชิม อืม หวานพอแล้ว เสร็จแล้วก็เอาลำไยที่เราแกะเม็ดไว้มา ใส่นะครับลำไยแกะเม็ดนี่ เทลงไปเลย แล้วก็เคี่ยวสักพักแป๊บเดียวเคี่ยวแป๊บเดียวก็พอ เราก็จะได้ลำไยอบแห้ง เอ้ย แหมพูดผิด ลำไยลอยแก้ว ไปใส่น้ำแข็งกินได้นะครับเวลาอยากจะกินหรือหิวโหย ก็ขอเสนอจบแค่นี้นะครับเราลองไปทำกินนะครับ